เรามาดูวิธีต่อปลั๊กไฟกับสวิตช์ไฟตามภาพนี้เลยครับ อันดับแรกแล้วครับ เราต้องเชื่อมสายไลน์ก่อน ทำตามคลิปเลย พอเชื่อมสายไลน์เสร็จก็เชื่อมสายนิวตันต่อนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเชื่อมสายไลน์เข้ากับสวิตช์นะครับ 1 ตัวด้านบน ตามภาพเลย ส่วน 2 จุดที่ผมชี้จะต่อไปหาหลอดไฟนะครับ เพื่อเป็นตัวเปิดปิดสวิตช์หลอดไฟครับ ทำตามภาพได้เลยต่อง่ายมากๆ อันนี้เป็นแค่การต่อให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น นำสายนิวตันเสียบเข้าไปในช่องของสายนิวตันนะครับ ของปลั๊กตัวที่ 2 พอเสียบเสร็จนะครับ ให้นำสายน้ำตาลเสียบเข้าไปในช่องสวิตช์ช่องที่ 2 นะครับ แค่นี้ก็ครบวงจรแล้วครับ ทำตามภาพได้เลย ต่อมานะครับ เราก็นำสายไลน์และสายนิวตันจากไฟหลักของเรามาต่อเข้ากับตัวปลั๊กตัวที่ 1 นะครับ นำสายไลน์เสียบเข้าไป และนำสายนิวตันเสียบเข้าไปนะครับ แค่นี้วงจรก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ ฝากร้านด้วยปณิธานการไฟฟ้าครับ ตัวไหนสงสัยสามารถติเตือนหรือว่าทักเข้ามาทางเพจได้เลยครับ ทางร้าน